สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็มีนิทานมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาฟังนิทานนั้น เราไปเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยัง อ่า เอามือขึ้นมาค่ะ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อ่ะอีกรอบนึงนะคะ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อ่าเด็กๆพร้อมจะไปฟังนิทานหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ อ่าเรื่องนี้มีชื่อว่าสูงเตี้ยนะคะเด็กๆ ยีราฟสูงกระต่ายเตี้ยเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองขยันปัดกวาดบ้านงามตา อากระต่ายเธอไปกวาดตรงโน้นนะ เดี๋ยวฉันจะกวาดหยากไย่เอง สูงเตี้ยช่วยกันซักเสื้อ ผึ่งผ้า อาบน้ำขัดถูกายาสะอาดดี วันหนึ่งกระต่ายอยากได้ผลไม้ อยู่สูงเกินไปสอยไม่ถึง โอ้ยฉันอยากกินผลไม้นั้นจังเลย มันอยู่สูงเกินไป ฉันจะทำยังไงดีนะ ชักชวนเพื่อนยีราฟมาช่วยดึง ยังไม่ถึงผลไม้อยู่สูงกว่า ยีราฟเราจะทำยังไงกันดี มันอยู่สูงมากๆเลยนะ ทำอย่างไรดี ช่วยกันคิด ต่อตัวกันอีกนิดก็สูงเท่า เก็บได้แบ่งระหว่างเพื่อนเรา มีแต่สุขไม่มีเศร้าเลยสักที อ้วนผอมสูงเตี้ยไม่สำคัญ เป็นเพื่อนรักกันนั้นได้ตลอดไป อ่าเด็กๆคะนิทานเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ อ่าต่อไปเราไปเริ่มเรียนกับครูปิ่นกันได้เลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่านิทานที่คุณครูยุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆจำชื่อนิทานได้ไหมคะ อ่า นิทาน สูงเตี้ยใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่ายีราฟกับกระต่าย ตัวไหนคะที่ตัวสูง ยีราฟหรือว่ากระต่ายคะ อ่าใช่ค่ะยีราฟจะตัวสูงกว่าใช่ไหมคะ แล้วกระต่ายจะตัวเตี้ยกว่าใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของสูงต่ำนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะครูปิ่นก็จะมีสิ่งของมาให้เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆเปรียบเทียบดูนะคะว่าขวดน้ำที่ครูปิ่นเอามาเนี่ย ขวดนี้กับขวดนี้เด็กๆคิดว่าขวดไหนคะสูง แล้วขวดไหนคะต่ำ ข้างนี้หรือว่าข้างนี้คะที่สูง อ่า ข้างนี้ใช่ไหมคะ นี่เอามาเทียบใกล้ๆกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ ขวดนี้จะสูงกว่านะคะ ขวดนี้จะต่ำกว่านะคะ อ่า เด็กๆแยกได้ไหมคะ พอจะแยกได้นะคะ อ่า ต่อไป ครูปิ่นก็จะให้เด็กๆดูนะคะ นี่ตุ๊กตาค่ะ เด็กๆดูซิว่าตุ๊กตาตัวนี้กับตัวนี้ เด็กๆคิดว่าตัวไหนคะที่เตี้ยและตัวไหนคะที่สูง ตัวนี้ใช่ไหมคะที่เตี้ย อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเตี้ย ตัวนี้นะคะจะสูง อ่าเด็กๆเอามาเปรียบเทียบเลยค่ะ นี่ใกล้ๆกันเลย นี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตัวนี้จะเตี้ย ตัวนี้จะสูงนะคะ อ่าเด็กๆเทียบได้ไหมคะ อ่าเด็กๆพอจะเปรียบเทียบได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีนะคะลูก นี่ดู สีไม้กับสีเทียน ไหนเด็กๆบอกครูปิ่นซิว่าสีไม้หรือว่าสีเทียนคะที่สูง สีไม้หรือว่าสีเทียนคะ นี่เอามาใกล้ๆกันเลย เห็นชัดเลยนะคะว่าสีไม้จะสูงกว่าใช่ไหมคะ สีเทียนจะเตี้ยกว่านี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไปนะคะครูปิ่นก็จะพาเด็กๆไปสังเกตต้นไม้นะคะว่าต้นไหนสูง ต้นไหนเตี้ยนะคะ ไป อ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าต้นไม้ต้นนี้กับต้นนี้ เด็กๆคิดว่าต้นไหนสูงกว่ากันคะ ต้นนี้หรือว่าต้นนี้คะที่สูง ต้นนี้ใช่ไหมคะอ่าใช่ค่ะ ต้นนี้จะสูงกว่านะคะ ต้นนี้จะเตี้ยกว่านะคะ อ่าต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูดอกไม้นะคะอ่าให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าดอกไม้ต้นนี้กับต้นนี้ต้นไหนสูงกว่ากันคะ ต้นนี้หรือว่าต้นนี้คะอ่าต้นนี้ใช่ไหมคะที่สูงกว่า ต้นนี้จะเตี้ยกว่านะคะ เด็กๆพอจะเปรียบเทียบกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าขนาดสูงต่ำมันต่างกันยังไง โอเคนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆพักห้านาที แล้วไปทำกิจกรรมใบงานต่อเลยนะคะ บ๊ายบาย
ไปก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีต้นไม้โดยใช้พู่กันและให้ทำเครื่องหมายเช็คถูกต้นไม้ที่สูงและทำเครื่องหมายกากบาทต้นไม้ที่ต่ำนะคะอันเด็กๆคะมาดูสิคะว่าสองต้นนี้ต้นไหนสูงและต้นไหนต่ำคะอ่ามาดูพร้อมกันเลยค่ะอ่าต้นไหนสูงนะคะสองต้นนี้ ต้นนี้ใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูก็จะทำเครื่องหมายเช็คถูกนะคะ และต้นนี้ต่ำใช่ไหมคะคุณครูก็จะทำเครื่องหมายกากบาทนะคะเด็กๆอ่าแล้วต่อไปก็คือเราจะใช้พู่กันนะคะระบายสีอุปกรณ์ต่อไปก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีต้นไม้โดยใช้พู่กันและให้ทำเครื่องหมายเช็คถูกต้นไม้ที่สูงและทำเครื่องหมายกากบาทต้นไม้ที่ต่ำนะคะอันเด็กๆคะมาดูสิคะว่าสองต้นนี้ต้นไหนสูงและต้นไหนต่ำคะอ่ามาดูพร้อมกันเลยค่ะอ่าต้นไหนสูงนะคะสองต้นนี้ ต้นนี้ใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูก็จะทำเครื่องหมายเช็คถูกนะคะ และต้นนี้ต่ำใช่ไหมคะคุณครูก็จะทำเครื่องหมายกากบาทนะคะเด็กๆอ่าแล้วต่อไปก็คือเราจะใช้พู่กันนะคะระบายสีอุปกรณ์ก็จะมีพู่กันนะคะเด็กๆนี่คือพู่กันแล้วก็สีน้ำนะคะเด็กๆแล้วก็จานสีค่ะอ่าเด็กๆก็อ่าอุปกรณ์ก็จะมีพู่กันนะคะเด็กๆแล้วก็สีน้ำนะคะแล้วก็จานสีนะคะอ่าเด็กๆก็เทสีน้ำลงไปในจานสีนะคะเด็กๆแล้วก็ใช้พู่กันนะคะจุ่มสีค่ะแล้วเด็กก็ระบายค่ะเหมือนเด็กๆใช้สีเทียนหรือสีไม้ระบายนั่นแหละค่ะเด็กๆอันเด็กๆก็ระบายให้สวยงามนะคะเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะให้นักเรียนระบายภาพที่ตรงกับพยัญชนะที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ที่ตัวแรกนะคะอ่าเด็กๆคะเด็กๆนี่คือตัวอะไรคะดูซินี่คือตัวอะไรคะ อ่าใช่ค่ะซอโซ่นั่นเองนะคะอ่าต่อไปเด็กๆก็ดูที่รูปสิคะว่าสามรูปนี้อันไหนคือรูปของซอโซ่คะ อันไหนคะ อ่าใช่ค่ะอันนี้คือซอโซ่เราก็จะระบายสีที่รูปของซอโซ่นะคะเด็กๆอ่าเด็กๆก็ทำให้ครบทุกตัวนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ